เฉลยแบบฝึกหัดจากหนังสือเรียนคณิตศาสตร์ของสสวทนะครับสอนโดยสุนทร พิมเสน ข้อความต่อไปนี้เป็นจริงหรือเท็จนะครับนะก็อ่ะมาดูกันทีละข้อเลยครับ หนึ่ง นะ หนึ่งจุดหนึ่งศูนย์ หนึ่งศูนย์ศูนย์ หนึ่งศูนย์ศูนย์ศูนย์ หนึ่ง นะครับเป็นจำนวนตรรกยะข้อนี้จริงหรือเท็จครับ ข้อนี้เป็น จริงนะครับเออ เพราะอะไรครับเพราะว่ามันเป็นจำนวนทศนิยมที่เศษส่วนมันไม่มี pattern อ่ะ จริงแหละมันไม่มี pattern แต่ว่ามันเป็นจำนวนที่เศษส่วนมันสิ้นสุด นะครับก็ถือว่าเป็นตรรกยะนะครับข้อข้อนี้ก็ตอบจริง เออ อ่ะจะเดี๋ยวเราจะโน้ตเหตุผลไว้นิดนึงนะเหตุผลสั้นๆ เออเพราะ นะทศไม่ใช่เศษส่วนสิ้นสุดทศนิยมมันสิ้นสุด อ่า ต่อไป หกจุดแปดศูนย์ แปดแปดศูนย์ แล้วก็ แปดแปดแปดศูนย์ นะดูว่าทศนิยมแต่ละอันเนี่ย มันมีแปดเพิ่มเข้ามาเรื่อยๆนะเออมันมีแปดกับศูนย์จริงแหละแต่ว่าแปดมันเพิ่มเข้ามานี่แปด หนึ่งตัว นะชุดถัดไปแปด สองตัวชุดถัดไปแปด สามตัวนะทศนิยมที่มันไม่ซ้ำแล้วก็ ไม่มี pattern แบบตายตัวอย่างเงี้ย มันถือเป็นอะไรครับมันถือเป็นจำนวนอตรรกยะแล้วข้อความบอกว่ามันไม่ใช่จำนวนตรรกยะก็แสดงว่าเป็นจริง นะครับเออข้อนี้ตอบจริงนะไม่ใช่ไม่เป็นตรรกยะจริง นะครับนะ เออเพราะว่าอะไรครับเพราะ เป็นอตรรกยะครับข้อนี้ นะเป็นอตรรกยะนะครับ สาม ศูนย์จุดเจ็ดเก้า เจ็ดเจ็ดเก้า เจ็ดเจ็ดเก้า นะครับเออ แล้วก็ เจ็ดนะครับเออ แล้วก็จุดๆไปเรื่อยๆนะข้อนี้เขาบอกว่าเป็นจำนวนอตรรกยะจริงไหมครับเออข้อนี้เป็นอตรรกยะจริงไหม ข้อนี้มันเป็นอตรรกยะจริงไหมอ่ะเจ็ดเก้า เจ็ดเจ็ดเก้า เจ็ดเจ็ดเก้าไม่จริงครับเป็นเท็จ เออเนี่ยเสร็จไอ้ทศนิยมมันมี pattern ไงไอ้มันมีมันมี pattern ที่ที่เป็นรูปแบบเดิมอะนะครับนะเออ ก็ลองดูนะครับเห็นนะเจ็ดเก้าแล้วต่อไปก็เจ็ดเจ็ดเก้า แล้วต่อไปก็เจ็ดเจ็ดเก้าแสดงว่าต่อไปก็เจ็ดเจ็ดเก้า เจ็ดเจ็ดเก้า เจ็ดเจ็ดเก้ามันจะซ้ำเหมือนเดิมละนะครับเออจุดๆแบบเนี้ยโดย โดยให้อ่า pattern มาว่า เจ็ด เจ็ด เก้า เจ็ด เจ็ด เก้า แสดงว่ามันจะซ้ำ เจ็ด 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 เก้า ตลอด นะครับ เมื่อมันซ้ำ pattern เดิมตลอดแบบนี้เนี่ยมันถือเป็นจำนวนตรรกยะนะครับเออ เพราะนะครับ ทศนิยมซ้ำแบบเดิม อันนี้ก็เป็นเท็จนะ ทศนิยม ซ้ำแบบเดิม ถือเป็นตรรกยะครับ นะ เออ งั้นโจทย์บอกว่าเป็นอตรรกยะก็เลยผิดนะก็เลยเป็นเท็จนะครับแต่ที่ถูกก็ต้องเป็นอตรรกยะนะครับที่ถูกเนี่ยต้องเป็นตรรกยะนะครับ เขียนนิดนึงต้องเป็น ตรรกยะ อืมหาละ ต่อไปหนึ่งลบรูทสามไม่เป็นจำนวนจริง คำข้อนี้ก็เป็นเท็จเหมือนกันครับ นะก็คือหนึ่งลบรูทสามเนี่ยมันเป็นอตรรกยะ นะครับแต่ก็ยังคงเป็นจำนวนจริง นะครับเออเพราะว่าจำนวนจริงมันครอบคลุมทั้งหมด นะเออ นะหนึ่งลบรูทสามเนี่ยมันเป็นจำนวนอตรรกยะถูกไหมแต่อตรรกยะเนี่ยยังคงเป็นจำนวนจริงนะครับเออ เพราะอ ตรรกยะคือจำนวนเต็มจำนวนนับจำนวนตรรกยะอตรรกยะทั้งหมดเนี่ยถือเป็นจำนวนจริงหมดเลย นะครับเพราะอตรรกยะ ก็ถือ เป็น จำนวนจริง เออ นะครับ ต่อไป รูทหกสิบสี่ส่วนเก้ามันเป็นจำนวนตรรกยะเออติดรูทแล้วเป็นตรรกยะได้ไหมครับติดรูทก็เป็นตรรกยะได้ครับเพราะว่าข้อนี้มันถอดรูท เป็นเลขจำนวนเต็มได้นะครับงั้นข้อห้าเนี่ยก็ตอบจริงครับ เพราะอะไรครับเออง่ายๆเลยก็คือเพราะ รูทหกสิบสี่ส่วนเก้าเนี่ยรูทหกสิบสี่มันถอดรูทได้เป็นแปดนะแปด แปด หก สี่รูทเก้าเนี่ยมันถอดรูทได้เป็นสามมันก็คือแปดส่วนสาม แปดส่วนสามเนี่ยมันเป็นตรรกยะนะครับเป็นเศษส่วนก็ถือเป็นตรรกยะ นะครับเออนี่ข้อที่ห้าข้อที่หกถ้า A สามารถเขียนให้อยู่ในรูปทศนิยมซ้ำแล้ว A เป็นจำนวนตรรกยะ ข้อนี้จริงไหมครับ ข้อนี้ก็คือจริงจริงนะครับเออ ตอบจริง นะข้อนี้ก็ไม่ต้องเพราะนะเพราะว่ามันมันก็มีความหมายในตัวของมันนะครับก็คือถ้า A สามารถเขียนให้อยู่ในรูปทศนิยมซ้ำแล้ว A ก็เป็นตรรกยะจริงเพราะว่าจำนวนตรรกยะเนี่ยมันมันเป็นเศษส่วนก็ได้เป็นทศนิยมก็ได้แต่ต้องเป็นทศนิยมที่ซ้ำซ้ำรูปแบบเดิมนะครับ โอเคนะ อันนี้ก็จริง ข้อเจ็ดนะครับ มีจำนวนจริง x ที่ root x บวกหนึ่งแล้วได้ลบหนึ่งมีไหมครับ <laughs> ข้อนี้เนี่ยมันไม่มีนะครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ตอบเป็นเท็จ มีไหมอ่ะ เห็นไหมอะไรใส่ลงไปแล้วได้ลบหนึ่งไม่มีนะ พอถอด root ออกมา คือเครื่องหมายหน้า root เนี่ยมันเครื่องหมายหน้า square root นะมันมันมันไม่ใช่เครื่องหมายลบอ่ะมันเป็นเครื่องหมายบวก เพราะฉะนั้นถอด root ยังไงมันก็ได้เป็นเลขบวกแน่ๆมันไม่ติดลบนะครับเออเพราะฉะนั้นข้อนี้ก็เลยเป็นเท็จนะครับเออแปดมีจำนวนเต็มที่มากที่สุดที่น้อยกว่าเก้านะครับเออเอ่อมีจำนวนเต็มที่มากที่สุดที่น้อยกว่าเก้านะครับ มีไหมเออจริงไหมก็มีอ่ะแปดจำนวนเต็มที่มากที่สุดที่น้อยกว่าเก้าก็แปดนะเออถูกไหมก็จริงนะครับข้อนี้ก็จริงเช่นแปดเออนะครับจำนวนเต็มที่มากที่สุดที่น้อยกว่าเก้าก็แปดเออโอเคนะไม่ใช่เช่นแปดหรอกก็คือแปดเลยแหละนะครับเออมากสุดแต่น้อยกว่าเก้าอ่ะโอเคนะเก้ามีจำนวนตรรกยะที่มากที่สุดแต่น้อยกว่าเก้าเออข้อนี้น่าคิดว่ะนะเออมากสุดแต่น้อยกว่าเก้าอ่ะจำนวนตรรกยะนะจำนวนตรรกยะเนี่ยมันเป็นทศนิยมได้ถูกไหมเออมากสุดน้อยกว่าเก้ามีไหมเช่นอะไรเช่น แปดจุดเก้า เป็นตัวเลขที่มากที่สุดไหมแต่ยังน้อยกว่าเก้านะครับ แปดจุดเก้า ได้ไหมยังไม่ได้นะ แปดจุดเก้า ยังไม่มากที่สุดอาจจะ แปดจุดเก้าเก้า ก็ได้แล้วเราจะตอบ แปดจุดเก้าเก้า ได้ไหมมากที่สุดแต่น้อยกว่าเก้าก็ยังไม่ได้เพราะว่าที่มากกว่านั้นก็ยังมีอีกคือ แปดจุดเก้าเก้าเก้า หรือมากกว่านั้นก็ยังมีอีก แปดจุดเก้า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  นะมันมีมากกว่าไปเรื่อยๆนะก่อนจะถึงเก้าเพราะฉะนั้นเราจะบอกว่ามีจำนวนตรรกยะที่มากที่สุดเลยแล้วน้อยกว่าเก้าปรากฏว่ามันไม่มีอะนะครับมันมีมากกว่านั้นไปเรื่อยอีกงั้นข้อนี้ก็เลยตอบว่าเป็นเท็จนั่นเองนะครับเออโอเคนะเพราะฉะนั้นเราก็เนี่ยเออข้อนี้น่าคิดนะมันไม่มีอะไรเลขอะไรที่มากที่สุดแล้วยังคงน้อยกว่าเก้าไปได้เลยนะครับเพราะว่าถ้า แปดจุดเก้า มันก็ยังมีตัวมากกว่าอยู่ดีนะครับหรือ แปดจุดเก้าเก้า ก็ยังมีตัวที่มากกว่ามันอยู่ดีก็คือ แปดจุด เก้าเก้าเก้า นะมันมีมากกว่าไปไม่สิ้นสุดอ่ะนะอ่ะเดี๋ยวทดให้ดูก็ได้เนี่ย คือเลขที่น้อยกว่าเก้านะเช่น แปดจุดเก้า ถูกไหม เออแต่มันยังคงมีค่าที่มากกว่า แปดจุดเก้า ก็คือ แปดจุดเก้าเก้า แล้วมันยังคงมีค่าที่มากกว่า แปดจุดเก้าเก้า ก็คือ แปดจุดเก้าเก้าเก้า เอออย่างเงี้ยนะมันมีมากต่อไปเรื่อยๆอ่ะนะซึ่ง ไม่รู้ว่าอันไหนมันจะมากที่สุดอ่ะมันไม่มีค่าที่มากที่สุดนะครับ โอเคนะเพราะฉะนั้นเราก็ตอบว่าข้อนี้เป็นเท็จ นะครับอ่ะจบ